เป็นเป็นสมุนไพรดองน้ำผึ้งครับ
ค่ะ
อันนี้นะครับถ้าหากว่าเป็นภาษารายการจริงๆตัวนี้มันก็คือรากย่านหรือเผา
ค่ะ
แต่ภาษาอีสานนี่อันนี้ล้วนๆเลยก็คือหมอยสาวแก่
เออ
นะครับอันนี้สำหรับพวกที่รักษารักษาพวกลูกหมากโต ลูกหมากโตลูกหมากอักเสบ
อืม อืม
พวกไส้เลื่อน นะครับพวกเนี้ย อ่า
อืม
อ่า ชื่อชื่อเป็นของผู้หญิงแต่เวลาเอาไปรักษาต้องรักษาผู้ชาย
อ่า
มันกลับกันนะครับมันกลับกัน
เอาไปต้มเหรอคะหรือว่า
เอาไปต้มครับเอาไปต้ม
อืม ต้มแล้วก็กินกับกับน้ำ
ต้มแล้วก็ดื่มได้เลยครับ
อ๋ออันนี้คือพื้นที่ที่เขาเกิดเนี่ยจะอยู่โซนไหนคะ
เออประเทศไทยนี่มีทุกที่นะ
อืม
ประเทศไทยนี่มีทุกที่ครับ
หาง่าย
หาง่ายครับหาง่าย
อ่า
แต่ ส่วนมากแล้ว ชาวบ้านเราเนี่ยมีป่าทุกหมู่บ้าน มีป่าทุกพื้นที่
ค่ะ
แต่เราจะเน้นในเรื่องป่าของการไปเก็บเห็ดเนาะ
อืม
แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเราเน้นในเรื่องของการทำสมุนไพรนี่จะช่วยชาวบ้านได้ได้มากแล้วก็จะลดภาระ
อ่า
ของโรงพยาบาลได้เยอะถ้าหากว่าเราเอาสมุนไพรพวกนี้มาใช้
อ๋อ